ต่อไปนะครับเป็นการใช้งานโหมดอัตโนมัติบนฟีเจอร์ AXONS IoT นะครับ เมื่อเราอยู่หน้าควบคุมอุปกรณ์ให้เราไปที่อุปกรณ์ที่เราต้องการตั้งค่านะครับ เลือกแท็บข้างบนนะครับให้เป็นอัตโนมัตินะครับ จากนั้นครับเลือกเซ็นเซอร์ที่เราต้องการนะครับ เราก็เลือกตัวตัวอย่างนี้เป็นความชื้นในดินนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ความชื้นในดินนะเราควรปักลงไปในดินนะครับ แล้วก็ห่างจากผิวดินประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกการตั้งค่าน้อยกว่าทำงานนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งค่าที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปั๊มน้ำที่เราได้ตั้งค่าความชื้นในดินไว้เนี่ยก็จะทำงานตามค่าที่เราตั้งไว้อัตโนมัติเลยครับ